อะหยัง เด้อ ปลาอยู่บ้านนี่ ใหญ่เหรอ
มันใหญ่ ปล่อยมันก่อนนะ
นี่คือหวันใต้นี่
อ่ะ ถ่าย แยงเลย ถ่ายละ
มันนี่จะถ่ายอย่างเดียว
อยู่ไกลๆ ถ่าย ถ่ายสายกัน
ฮัลโหล ก็แก่น้ำมันนะ
รุ่นเนี้ย
อันเนี้ย เสียแต่เหรอ
อันนี้มันติดมาอยู่แล้ว
อ่ะ ล็อกแล้วล่ะ ล็อกแล้วกะ
ยังถ่ายไปเถอะนะ
เนี่ย ตี้มันมาเล่นย่อๆ นี่เนาะ
ประมาณ 5 โลปลาย เอาอันนั้นขึ้นมากะ เอานี่ไปเดี๋ยวมีอะจมอะ
<laughs> ดิ้นแฮง ดิ้นแฮงครับ
บอกแล้วถ้ามันขึ้นท่มเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมันเข้า
เออ อย่างมันต้องเนี่ย ป๋าถ้ามันออกอะ อย่างป๋าตี้ผมเกยได้น่ะ อย่างป๋าจีนนะ ถ้ามันหันตั๋ว
ถ่ายกำถ่าย
ถ่ายแต่เจ๊าเลย อ่ะ ตี๋ถุงหิงก่อน ตี๋ถุงหิงก่อน
ถุงหิงก่อนนะ เอาหัวเข้าก่อน
ตี๋ถุงหิง โอ้ จะถ่ายจะได้ทำปั้มเลย
อ่ะ หันกำหัน โอเค
อ่ะ โอเค โอ้ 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 เจ๊
ต้องหีบมัน <laughs> มันหีบ
ปิด ปิด นี่กะ ปิดแดงนะ